Target sighted. Gas on my left.
ไอ้เราก็มีนะ
Heading in. Contact.
ไอ้เราก็มีนะพี่ทางบ้าน
โอเคครับ ค่อยขยับไปกับวงดีกว่า
You've got gas moving in.
Movement! Mark the target!
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
Only 25 remain.
Movement! Repositioning.
วง
Disregard that.
บนเขานี้เลยวะ
Moving.
ผีบนเขาก็ได้เปรียบ
ชิดข้างสะพานก่อนไหมพี่ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวเรา
มี
ดาวดาวดาว
Got him. Taking direct fire!
โอ้โหเกมหลังมา หลังมาหลังมา
เราโดนประกบแล้ว
เข้าข้างเสา
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Send up!
ดาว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 
Allied precision airstrike incoming. Beware. Falcon 0. Good copy. UAV beginning flyover.
บนเขามาฮะ
เขาว่าเราอยู่ตรงกลางแล้ว
Gas is closing in. Less than 10 remain. You're close now.
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
เมื่อกี้นี้โทษทีเกมไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับพี่
หันไปไม่ทันจริงๆวงอยู่เรานะ
อุ้ย
เชี่ยตรงไหนวะ
ลงมาลงมาลงมา
ต้นไม้หาไปหาเพื่อน
ฮิวเลยฮิวเลยครับฮิวเลย
Gas is inbound.
เปลี่ยน
New safe zone.
Shooting at me!
ใช้ปืนกลใช้ปืนกล
อื ม
Fix yourself up.
มา ไปหาพี่น็อต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บนหัว ข้างๆเลย
พื้นที่มันได้เปรียบหน่อย ตรงนั้นอะ
มันยิงมาจากตรงไหนวะเนี่ย
โอ้มันยิงเกิน
มันยิง
Gas is closing in.
ตรงสะพานพี่ วงอยู่ในบ้านด้วย
โอ้ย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 โอ้ ย
They're on me! Don't worry, you'll make it!
อ้อมพี่เล่นอ้อมเลย
โอ้อยู่ทั้งตี้เลยอะพี่
ใส่เกาะใส่เกาะ
Only 5 left.
I'm getting hit!
You're all that's left.
เฮ้ย
Primary objective complete.
เอ้ย
เย้ชนะ
เพื่อน โคตรเถื่อนเดอะแบก เดอะแบกพี่นะ
โอ้โหมันต้องเป็นของเราดิ <laughs> สุดยอด
สุดยอดเลย ยอดเลยอ่ะ จบสวยก่อนนอนอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหก่อนนอนอีกแล้ว เอ้ย
พี่น็อตยังแบกอ่ะตอนนี้
โอ้โหถ้าไม่ได้เอาลูกซองมานะเสร็จเลยอะ โอ้ <laughs> thank you ครับผม thank you ไนโด thank you พี่กบครับ โอ้ก่อนนอนก่อนนอน เกือบเปลี่ยนปืนไม่ทันนะเกมตะกี้เนี้ย
ผมเห็นแล้วสับเมื่อกี้ ผมเห็นสับเมื่อกี้
ยอดมาก
โอ้ย
มีสับกลับด้วย
โอ้ย โอ้ย
คุณดูสกอร์เลยยังน่าเกลียดอ่ะ
<laughs> ขึ้นปีขึ้นปี
โอ้สกอร์ยังบาปกรรมอ่ะ
โอ้ย
สกอร์พี่น็อตยังเถื่อนสกอร์ผมยังบาปกรรมเลยอ่ะ อุ้ยหลังเหลือมันแตกพี่น็อตอะ
โอ้โหดีนะนอนทันเมื่อกี้เนี้ยโอ้ย ยิงไอตัวแรกดาวไปแล้วแล้วก็หันมาอีกทีหนึ่ง